เอาแม่ช่อมา แช่น้ำ M150 แล้ว แต่เก่าเคยเอามาเสียบ บ่ออกยอดแต่ว่านี่เริ่มออกยอดแล้วแปลว่า เราใส่น้ำยาเร่งรากโดยใส่ M150 ก็คือสิได้ผลก็ทดลองไปเรื่อยๆนะพี่น้อง บ่ต้องไปเสียบยอด <laughs> อันเสียบยอดเพิ่นบ่ใครออกยอดเด้นะบ่ แต่ว่าบัด เอาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ น้ำมัน M150 เนี่ยเป็นแม่ช่อที่ หลง ตัด <laughs> หลงตัดต้นใหญ่มันก็เลยเอางามาเสียบแล้วมึง เริ่มออก แตกยอดครับแตกยอดแล้ว แตกยอดพอยังเป็นไงแล้ว ก็เลยติด ทดลอง พันธุ์ไวคิงลองมึง ไวคิงนะครับ แล้วก็ ดำออสตุรกีก็เริ่ม แตกยอดแล้วครับ ที่เสียบไว้แตกยอดแล้ว ก็ความเชื่อ แต่แรกแล้วก็ เชื่อว่า พวก มัลเบอรี่พวกไต้หวันต่างๆนี่นะครับ บ่ว่าจะเป็นแม่ช่อสตรอเบอรี่ หรือว่า ไวคิงนะครับ สิเสียบยอดบ่ติดอ้อยทีนเอากิ่งมาเสียบบ่ติดนะครับต้องเสียบยอดอย่างเดียวยังสิติด ต่อไปก็มาเบิ่งนำกันนะพี่น้อง เบิ่งนำกันติดตามไปเรื่อยๆครับ